สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวอ่างดอกกรายเนาะ เพิ่นจัดงานวันแม่ครับ ตอนนี้ก็เร่งความเร็วให้ อ่า บัดนี้เราอยู่หน้างานแล้วเราสิเข้าไปเนาะ บรรยากาศปื๊ดคนหลายคัก นี่เข้ามา โอ้ มีโต๊ะหม้องให้นั่งกินเล่นพร้อมเดะ นี่มีโคมไฟงามงาม บู๊ย เราก็มาหาย่างเล่นนะ ได้ยินเสียงดนตรีพร้อมเดะ ถ่ายไป พ้อหมู่เก่าตั่ว อ่า ถ่ายกูแหน่ถ่ายกูแหน่มาถ่ายมันจักหน่อย เอ้า พอมึง นี่เราก็พาย่างมาอีกเนาะ คนนี่มาแหย่กันอยู่หม้องนี้หมด ตอนเนี้ย ตอนนี้ล่ะมันมีดนตรีตั่ว ดนตรีสดมาเล่นให้เบิ่งนั่งกินข้าวชิลชิลเด้อ นี่ เพลงก็เอาขึ้นสูงบ่ได้ดอก เดี๋ยวก็ติดนั่นติดนี่อีก เอาเบิ่งบรรยากาศเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ หมู่เพิ่นมากินข้าวข้างนอกบ้านตั่ว วันแม่วันพาครอบครัวมาเนาะ <coughs> อันนี้เบิ่งเยี่ยมชมบรรยากาศข้างนอก เอ้ย เนี่ยแหย่กันคักแหย่กันแหน่เดะเนี่ย ร้อน โอ้ย หายใจก็บ่ออกเดะเนี่ย เดี๋ยวก็ย่างไปอีก หาแนวกินก่อนเด้อ ก่อนสิเมือบ้าน เบิ่งบรรยากาศเด้อ โอ้ย ดูดีคัก สิว่าจั่งใดดอก เนี่ย เมื่อยแล้ว กินน้ำลำไยจักหน่อย ย่างต่อย่างไปอีกอะ เอ้า สวนเลนเขาอะ นี่บรรยากาศข้างนอกเด้ ด้านหลังของพวกดนตรีนั่นแหละ ด้านหลังมีหม้องให้ย่างชมวิว นี่ปล่องข้าวเขาก็ติดไฟอย่างดีสวยงามพู้นล่ะ อ่า พาหมาพาหยังมาย่างจูงเล่นเด้อ พาเด็กน้อย พาลูกพาเต้าตั่ว อืม เนี่ยเราสินั่นหม้องลงรถเราจอดอยู่ทางพู้น ไปกลับบ้านเด้อพี่น้อง